สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ มีให้เลือกสองกองนะคะ ในหัวข้อลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองนะคะ เลือกกองที่ดึงดูดที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังเลือกไม่ได้ก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ โอเค ไปเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็น The Star The Star เนี่ยมันบ่งบอกว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นธาตุราศีเมถุนตุลกุมได้นะคะ เป็นคนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่มีความรักอิสระนะคะ เป็นคนที่หัวไวนะคะ เป็นคนหุ่นดีหน้าตาดีนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อาจจะมองว่าตัวเองไม่ได้หุ่นดีไม่ได้หน้าตาดี หรือขาดความมั่นใจคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่มองใครๆมองแล้วเนี่ยก็อยากรู้จักอยากเข้าหานะคะ แบบที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวสร้างสีสันเลยนะคะ ใครก็อยากใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายใจนะคะ ลักษณะนิสัยแล้วก็ลักษณะของคุณก็ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอถามไพ่เลยนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของของของเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ขอลักษณะ ขอลักษณะ ขอถามไพ่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผ่านไพ่นะคะ ว่าลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเป็นเช่นใดนะคะ ขอสิบใบโอ้ยไพ่ร่วงเดี๋ยวนะเปิดสิบใบนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณอ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้นะคะ มีโอกาสเป็นต่างต่างถิ่นต่างชาติได้นะคะ อายุน้อยกว่าแต่ว่าน้อยไม่มากนะคะ อายุไล่เลี่ยกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าอายุมากกว่าคุณก็จะอายุมากกว่าไม่ได้เยอะนะคะ ถึงถ้าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทันสมัยใจเด็กนะคะ เนื้อคู่ของคุณลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะคะ เป็นคนที่ผ่านรสชาติชีวิตมาหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมามาเยอะนะคะ ผ่านผ่านความยากลำบากมาเยอะ เป็นคนที่มีความฝันนะคะ ที่จะอยากสร้างครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็จริงจังนะคะ เขาเคยผิดหวังมานะคะ มีบาดแผลลึกๆนะคะ จนอาจจะ ปิดใจไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ อาจจะเคยผิดหวังจนปิดใจไปเลยช่วงหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อความรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์โรแมนติกมากๆเลยนะคะ มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแล take care คนรักเก่งมากๆเลย นะคะ แล้วก็ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเขาเป็นคนที่ เชื่อในความพยายามนะคะ แล้วก็ไม่กลัวความยากลำบากนะคะ ไม่กลัวความความยากลำบาก พร้อมที่จะ ฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอถามว่า แล้วเขามาอยู่ในชีวิตคุณหรือยัง เจอกันหรือยังคะ คือตอนนี้ แป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เจอกันหรือยังคะ ขอถามไพ่หน่อยค่ะ ตอนนี้ลักษณะ เนื้อคู่ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย เจอกันหรือยัง เจอกันหรือยังคะ เขาเข้ามาในชีวิตคุณหรือยัง อ่า เนื้อคู่ของคุณตอนนี้มามาหายหายอยู่นะคะ ยัง ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เข้ามาแบบเต็มตัวนะคะ ยังไม่ได้เข้ามาแบบเต็มตัว อ่า ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงที่ยังไม่พร้อมนะคะ หรือว่าถ้าคุยคุยกันอยู่เนี่ย ก็อาจจะต้องแยกกันไปก่อนนะคะ ยัง ยังมา ยังไม่ได้มาแบบเต็มตัวนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเคยคุยกันแล้ว หรือว่าใครที่มีคนคุยอยู่เนี่ย หรือว่ากำลังสานสัมพันธ์กันอยู่ ก็จะมีเหตุให้จากกันไปก่อนนะคะ อ่า เพราะว่า อ่า พลังงานของคุณตอนนี้มันยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมนะคะ อ่า อ่านตามหน้าไพ่ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ เลือกกองที่สองนะคะ พลังงานกองที่สองนี่แรงมากๆเลยเมื่อกี้อ่านกองที่หนึ่งอยู่ไพ่กองที่สองก็คือไปตกตกอยู่ข้างล่างเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ Wheel of Fortune นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นลักษณะของธาตุไฟได้นะคะธาตุลมได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่ในจุดที่ ไม่ไม่ไม่อยู่จุดเดิมนานๆนะคะ แล้วก็ชีวิตมี การเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออยู่บ่อยๆนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ เป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมากๆนะคะ ชอบความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ชอบ ชอบหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ เป็นคนที่ชอบ หาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เป็นคนพร้อมลุยอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตามคุณจะ คุณจะผ่านไปได้ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่พร้อมลุยเสมอไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะสำหรับพลังงานคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันเลยว่า ลักษณะเนื้อคู่ของ ของคนที่เลือกกองที่สอง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกพลังงานลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ได้ The Lover มาด้วยพลังงานแรง ลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ลักษณะเนื้อคู่นะคะ มีโอกาสที่จะเป็น ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาสูงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ความแตกต่างขึ้นมาเยอะมากนะคะ มีโอกาสเป็นเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนได้สูงมากๆเลยนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าอายุมากกว่าก็ไม่ได้มากนะคะ หรือว่าถ้าเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ในตัวสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่จริงจังนะคะ อ่า เป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ แล้วก็สุขุมมากๆ อ่า เป็นคนที่ อ่า มี มีความนิ่งแต่มีความสุขุมโรแมนติกนะคะ แล้วก็ อ่า พลังงานไพ่อะออกมาว่า พวกคุณต่างกันมากต่างกันเหมือนแบบคนสองคน มาจากคนละโลกเลยนะคะ พลังงานไพ่ออกมาแบบนี้ก็คือคนสองคนมาเจอกันเนี่ยก็คือเหมือนมาจากคนละโลกเลยมาจากคนละที่เลยนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศเดียวกันก็ก็จะต้องไกลกันมากๆไม่เนื้อคู่ไม่ได้อยู่ใกล้แน่นอนนะคะ อ่า อ่าความรักเชื่อมโยงกันกับคนสองคนเหมือนจากโลกสองใบเลยนะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความสุขุม ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่จริงจังมากดูนิ่งๆแต่อบอุ่นแล้วก็โรแมนติกมากนะคะ เขาเคยผ่านเรื่องยากๆมานะคะ หรือเคยเจอ ช่วงชีวิตที่ตกต่ำมาก่อนนะคะแต่ก็เป็นคนที่พลิกพลิกผันสถานการณ์ได้เก่งนะคะลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ความรักของคุณและเขานะคะจากเริ่มจะเริ่มจากความรู้สึกที่ ที่ค่อยๆสร้างนะคะจะเริ่มจากความรู้สึกที่ค่อยๆสร้าง สร้างไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นความลึกซึ้งนะคะ แล้วก็จะมี อุปสรรคเยอะหน่อยนะคะ มีอุปสรรคเยอะภาระเยอะนะคะแต่ว่าถ้าคุณและเขาผ่านตรงนี้ได้นะคะ กำลังอัดอยู่แบตหมดนะคะก็เลยตัดไปต่อกันเลยนะคะ คุณและเขานะคะจะเป็น อาจจะเป็นความรักที่ค่อยๆ ค่อยๆอ่าเริ่มศึกษา ดูใจกันไปทีละน้อยนะคะไม่ได้แบบว่าบุ่มบามแบบว่ารู้สึกดีเลยแต่จะค่อยๆสร้างความรู้สึกขึ้นมานะคะแล้วค่อยพัฒนาเป็นเป็นความผูกพันลึกซึ้งนะคะแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยลักษณะเนื้อคู่คุณถ้าได้เจอกันเนี่ยจะค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ มีภาระเยอะด้วยนะคะเขาอาจจะ เคยมีภาระที่ต้องแก้ไขนะคะ ถ้าคุณและเขา ผ่านภาระและอุปสรรคตรงนี้ไปได้ความรักของพวกคุณอ่ะจะมั่นคงแล้วก็จริงจังมากๆนะคะเพราะลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยนะคะ อ่ะเรามาถามไพ่เลยว่า ว่า เจอเขาหรือยังคะและอ่า เนื้อคู่ของคนที่เลือกกองที่สอง เจอเขาหรือยังคะเขาเป็นใครเขาเข้ามาในชีวิตหรือยังตอนนี้ขอสามใบนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ บรรพละอา คุณเจอเขาหรือยังคะเข้ามาในชีวิตคุณหรือยังเนื้อคู่ของคุณไพ่ขึ้นว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมี เคยมีความสัมพันธ์ความผูกพันกันมาก่อนนะคะอาจจะเป็นคนในอดีตนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ คุณน่ะมีการแข่งขันมีคนเข้ามาหลายคนนะคะ หรือ ตอนนี้คุณก็อาจจะยังเจอกับอุปสรรคอยู่ นะคะมีคนเข้าหาคุณหลายคนนะคะ แต่หน้าไพ่เนี่ย บอกว่าลักษณะลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยสานสัมพันธ์กันมาก่อนหรืออาจจะเป็นคนในอดีตหรืออาจจะเคยเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นว่าเนื้อคู่คุณน่ะอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ หรือเคยสานสัมพันธ์กันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย ยังมีบางอย่างที่ต้องปรับเข้าหากันก่อนนะคะ หรือว่ากำลังหาจังหวะที่ลงตัวนะคะ อ่า หรืออาจจะเป็นคนเก่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มาในแบบที่หวานมากๆเลยนะคะ มาในแบบที่หวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ สำหรับลักษณะเนื้อคู่ ของพลังงานกองที่สองนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ สรุปหน้าไพ่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคนเลือกกองที่สองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอขอขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ อ่า ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพลังงานบวก ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ